บางทีก็เธอเข้าข้าข้อข้าอย่างนั้นเนาะอาตนาเดินโมใจเทียเดินโมพิมอตาปิจูโมก็ทีก็เดินตอนเทียโมเทวะ เอ่อครูพระเรียนโยทางเปอร์เซ็นต์ครูพระเดินเดินทางเปอร์เซ็นต์ก็เดินมาในเพียงละออนเออลำดับต่อទៅក៏សូមអនុសូមអញ្ជើញเจ้าภาพ อาบานจุดเทียนชัยวันเอ่อเทพิธีដង្ហោគ្រឿងអយបាទ นี่นี่นี่
Bạc quên thì nó
ฮะ
bạc quên mà thế
นี่
yo yo đây
យកបានមក សិនសិនទេ ទូ
ไปเลยยอยอคือตันเตราเนาะ
trời ơi
เองเธอยอยอก็เอง
អឺ
อืม
យកនៅពីកំត្រូវ អត់ទេនៅត្រូវហើយនៅត្រូវហើយនៅត្រូវហើយសិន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 នៅត្រូវហើយយើងចាត់ការให้ អូនចាត់ការให้ គីមកក្រោយ
ยังให้เกรงเกิน
អត់មក
ด้วย
ไอ้นี่มาดิไอ้นี่มา
ฮะ จบจนได้เนาะมาเปิดมา
មកពេញ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ឯងមកបាត់យ៉ាងណាទៅ ស្ដីនោះអូ ឧបករណ៍
นาม งาน วานมัน สการ รึก
เออไปเตอ
สดาง
ทางนี้ យកបានស្រួល ទៅពេញសិនអឺ
อัญชุลีขัน เนื้อเสียน สิ่งรอ รอ ด้วยจิตข้าพเจ้านี้ ปรีม ปรี พระโมท สโมสร จำลอง แห่งกษัตริย์ขัตติยวงศ์ อันเรื่อง ดี ทั้งชาวไทย ทีวี ทั่วทุกสถาน สักขี ข้าพเจ้า อยู่ชั้นจะกามมา พจร สวรรค์ กามี อยู่ในกามภพ มหันจังหวัดวง จารุ ปี ที่พญาเจ้า ดำรงอยู่ในรูปภพ คีรีสิการาตติ ที่พระเจ้า อันแนวแลเนืองนอง ในอากาศ วิ่ง มา ใน วิ่ง มานมา ราชนางมนเทียน ทอง ที่เป็นที่เป็นที่พญาเจ้า แห่งเกาะเกียกน้อง น้อย ใหญ่ ราช ที่ ที่พญาเจ้า อาศัยอยู่ในเรือนหลวง จากอามีที่พญาเจ้าทั้งปวง อยู่ในบ้านน้อย และบ้านใหญ่ ตารุวนาคานี ที่พญาเจ้า อยู่ในบ้านเรือนและไรนา ภูมิมาที่พระเจ้า อยู่ในพื้นที่ ภูมิ ประที จายันตุ เท วา ข้าขออัญเชิญจงมาสโมสร ประชุม ชลาตลาวิงสาปี ที่พระเจ้า อยู่ทุกออกแห่งตำบล มุนิวรวจนังข้าขออัญเชิญพระฤาษี ทุกแห่งหน อันศักดิ์สิทธิ์ฤทธิรนด้วยดีชา สาธุมิสุนันตุข้าขออัญเชิญ เทพยดา ซึ่งสิ่งสถิตอยู่ในอมร พิมานมานเมืองฟ้า ธรรมสวนกาโลอายัมภทันตา ธรรมสวนกาโล อายัมปทันตา ธรรมสวนกาโล อายัมปทันตา ขออัญเชิญเท้าที่ ทินขอบขีดจักรวาล จงมาสโมสร ประสาน ในเวลานี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะ โม ข้าพเจ้าขอนอบน้อม น สการ คุณพระศรี รัตนตรัย คุณอันยิ่งใหญ่เป็นมหา วิมล เมฆ ม ลีรม อันหนึ่งก็ ขอ ต่อทิพย์ที่วัน สูงจันทร์ฟ้า มีพระอิศวร เจ้า โลกา เป็นประธาน อันหนึ่งข้า ขอ นมัสการ ที่พรหมินทร์อินทร์สวนและนารายณ์ เทพยาเจ้าทั้งหลายประจำจากราศี คุณบิดามารดา เป็นต้น ปัดเกณฑ์ปาสัมยัง เหตุครั้น นั้น ตายตั้งก็คือ อิน ประกอบกาย ขอดีชังสรรพคุณ ทั้งหลาย ทุกแห่งโลก จงมาป้องกัน สัพพโศก ศัตรู ภัย ทางอุปาทวาเสนียดจันไรให้สิ้นสูญ จงมีสิริสถาพร จำรูน จิรังสี